ปาร์ตี้วันเกิดทีมสีแดง เอ๋ พรทิพย์ ร่วมฉลองวันเกิดหนิง ปณิตาค่ะ จะกี่ปีแก๊งนี้ก็มีแต่ความสดใสนับวันยิ่งสนิทกันค่ะ อย่างแก๊งตัวแม่แห่งวงการ คุณโอภักจิรา หนิง ปณิตา นานาไรบินา เอ๋ พรทิพย์ เมเฟื่องอารมณ์ ฮาน่า กระแต กีตาร์ และเปิ้ลค่ะ ในทุกๆเดือนธันวาคมทุกๆปีนะคะ ทางด้านของตัวแม่เนี่ยก็จะมารวมตัวกัน ฉลองวันเกิดให้กับหนิง นานา กระแต ในงานปาร์ตี้วันเกิดค่ะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเอ๋เองก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศนะคะ เป็นการฉลองพร้อมกับแคปชั่น Happy Birthday Girl จะเป็นอย่างไรกับความแซ่บของเหล่าแม่ๆมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ